ตั้งแต่ BNI นะครับเราเริ่มทำมาในประเทศไทยนะครับ นี่คือครั้งแรกของโลกที่เราฟอร์ม 2 กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีความเชื่อมโยงกัน ใครบ้างครับมาวันนี้แล้วนะครับ เราเชื่อมั่นในเทรนด์ที่ชื่อว่า Wellness Tourism ยกมือนะฮะ
ช่วยเหลือให้เรามียอดธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น การผ่านการแนะนำและบอกต่อ
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเราเองก่อนว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการทางด้านใด เพราะวันนี้เราสามารถทำได้ เรามีconnection อะไรไปช่วยธุรกิจลูกค้าเราเติบโตได้ เพราะเรามีเพื่อนๆที่อยู่ในอุตสาหกรรม Builder และ Hospitality นั่นคือสิ่งที่วันนี้ทำธุรกิจแล้วเราต้องไปแบบเป็นผู้ที่ช่วยเหลือมากกว่าเป็นผู้ที่เป็นนักล่าครับ 4 3 2 1 ปรบมือดังๆให้กับพวกเราด้วย และนี่คือ the first construction and hospitality twin launch chapter in the world ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสอง chapter และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับ และทีมงานด้วย
Vision ของ BNI Serve นะครับ เราจะสร้าง Active Community รวบรวม Supply Chain ธุรกิจภาคบริการที่ดีที่สุด และครบวงจรที่สุด
เพื่อเติบโตไปในธุรกิจในอุตสาหกรรม Wellness Tourism และไปถึงเป้าหมายด้วยกันนะครับ
หมวยนะคะที่เป็นเด็กอายุ 17 ปีนะคะ การเข้าร่วม BNI เนี่ยคือการได้ฝึกฝนแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ คือเราจะได้เจอกับพี่ๆผู้ประกอบการมากมายที่จะมารวมตัวกัน ซึ่งพอเราได้มาอยู่ใน BNI เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือมันมีลูกค้าวิ่งมาหาเราค่ะ
เราไม่ได้มาแค่มองหาเพียงแค่โอกาสทางธุรกิจ เราได้partner ทางธุรกิจกับเราด้วย และที่สำคัญนะครับ เราได้เพิ่มยอดขายให้กับเรา
และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือยอดธุรกิจของกลุ่มเรานะครับ เราจะโชว์ให้เห็นถึง power of referral marketing นะฮะทำให้ยอดธุรกิจไปถึง 350 ล้านภายในสิ้นปีนี้ครับ
ว้าว The first twin launch chapter in the world. Yay!